เจ๊หมูกลับมาแล้วจ้า วันนี้มาแจกสูตรยำเล็บมือนาง ที่ทำให้สามีทานเป็นกับแกล้มค่ะ ส่วนตัวเดียนก็ชอบมาก เปรี้ยวเผ็ดเค็มรสชาติที่กลมกล่อมลงตัวทำทานที่บ้านก็จัดแบบถาดใหญ่ไซส์งานบุญไปเลยค่ะ พร้อมแล้วมาดูวิธีทำและเริ่มกันเลยจ้า โดยเราจะเริ่มจากการเตรียมวัตถุดิบค่ะ เดียนจะเตรียมในส่วนของผักก่อนนะนำหอมใหญ่มาหั่นครึ่ง จากนั้นหั่นให้เป็นชิ้นเท่าๆกัน โดยเดียนจะหั่นเฉียงไปเรื่อยๆจนหมดค่ะ เรียบร้อยก็นำไปพักไว้ค่ะ ต่อมาหั่นมะเขือเทศ หั่นครึ่งหนึ่งก่อน จากนั้นหั่นให้ได้สี่ชิ้นค่ะ โดยเราจะไม่นำเม็ดของมะเขือเทศออกนะ ต่อมาหั่นขึ้นช่าย หั่นให้เป็นท่อนประมาณหนึ่งนิ้ว หั่นจนหมดแล้วนำไปพักไว้ค่ะ และก็หั่นมะนาวค่ะ วันนี้ใช้สี่ลูก เดียนจะหั่นเอาแกนของมะนาวทิ้งนะคะ เพิ่มความแซ่บด้วยพริกจินดาแดงและเขียว โขลกให้พริกพอหยาบ ขั้นตอนนี้ระวังพริกกระเด็นด้วยนะคะ เรียบร้อยก็ตักขึ้นมาพักไว้ค่ะ ขั้นตอนต่อมาเดียนจะเตรียมในส่วนของเล็บมือนางค่ะ ตั้งหม้อใส่น้ำประมาณครึ่งหนึ่งของหม้อ ตั้งให้น้ำเดือดดี จากนั้นนำเล็บมือนางลงไปต้มค่ะ ใช้ระยะเวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีเท่านั้น เนื่องจากตัวเล็บมือนางสุกมาแล้วนะคะ ถ้าลวกนานจะเละ พอนำมายำก็จะไม่น่ารับประทานค่ะ ได้ที่แล้วก็ตักขึ้นเพื่อให้สะเด็ดน้ำค่ะ เริ่มทำยำกันเลยค่ะ นำน้ำปลาหกช้อนโต๊ะใส่ลงในชามผสม ตามด้วยน้ำกระเทียมดองแปดช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายหกช้อนโต๊ะ มะนาวสี่ลูก บีบลงไปเลยค่ะ เปรี้ยวๆสะใจเดียนมาก จากนั้นคนให้ส่วนผสมน้ำยำของเราเข้ากันดี ตามด้วยพริกที่โขลกไว้ คนสักหน่อยให้ความเผ็ดกระจายตัวทั่วน้ำยำ น้ำลายไหลมากเลยค่ะตอนนี้ แล้วก็ตามด้วยเล็บมือนางที่ลวกไว้ค่ะ มะเขือเทศ หอมใหญ่ ขึ้นช่าย แล้วเดียนจะคลุกเคล้าให้เข้ากันดี ทำเมนูนี้เสร็จก็เตรียมตั้งวงกับเพื่อนสาวได้เลยค่ะ กับแกล้มชั้นเลิศขนาดนี้ทำทานก็ปัง ทำขายก็รวยเละเลยค่ะ เรียบร้อยก็เทลงถาดไปเลยแม่ น่ากินมาก พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้ากับเมนูยำรสแซ่บยำเล็บมือนาง ครบทุกรสความเป็นยำเลยค่ะ เปรี้ยวเผ็ดหวานเค็มลงตัวสุดๆ ถาดใหญ่ขนาดนี้ก็พร้อมปาร์ตี้แล้วค่ะ เริ่มเหรอ อย่าลืมแชร์สูตรและทำตามกันด้วยนะคะทุกคน ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทางจับยวน ผัดไทยและขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ไอ ดี แอดหมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ